Fusion Podcast กับ Nack Siwakorn มีใครเคยเป็นแบบนี้ไหมครับ รู้ทั้งรู้แหละว่าเราต้องพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดนะอยากฝึกฝนทักษะใหม่ๆ อยากเก่งขึ้น แต่เผอิญเราเป็นคนเบื่อง่ายทำอะไรแป๊บๆก็เลิกแล้ว ก็เลยทำตามเป้าหมายไม่ได้สักที ลองมาฟังคลิปนี้กันดูนะครับ สวัสดีครับผมแน็กนะครับ และนี่คือ Fusion Podcast ผมจะพูดถึงแนวคิดต่างๆในการพัฒนาตัวเอง และก็เล่าสรุปมาเป็นคลิปสั้นๆนะครับ วันนี้เราจะมาพูดกันเรื่อง อยากพัฒนาตัวเอง แต่เป็นคนเบื่อง่ายทำไงดีแต่ก่อนอื่นนะครับ ใครที่ยังไม่กดติดตามเนี่ยก็มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของช่องเราได้นะครับ โดยการกดติดตามมาไว้เลย เรามาเข้าเรื่องกันนะ ก็อย่างที่เรารู้กันถูกไหมครับว่าไอการพัฒนาตัวเองเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญเนี่ยผมก็รู้ว่าทุกคนรู้อยู่ในใจตลอดแหละ ขนาดคนที่ขี้เกียจมากๆเนี่ยคนที่ไม่เคยผลักดันตัวเองเลยเนี่ย ผมก็เชื่อว่าลึกๆในใจเขารู้แหละครับว่าเขากำลังอยู่เฉย เขากำลังไม่พัฒนาไปไหน เพราะอะไรเพราะว่าการเติบโตมันเป็นเรื่องธรรมชาติครับ มันฝังอยู่ในสัญชาตญาณของมนุษย์เราอยู่แล้ว เพราะว่าไม่ใช่แค่มนุษย์แต่แบบทุกอย่างเลย เพราะว่าทุกสิ่งเนี่ยมันมีวิวัฒนาการอยู่ตลอดนะครับ รวมถึงตัวเราเองด้วย ธรรมชาติเนี่ยสร้างเราขึ้นมาให้เราเติบโตครับ และเราก็ใช้ชีวิตเพื่อเติบโต เพราะฉะนั้นในเวลาที่เรากำลังอยู่เฉยๆ หรือว่ากำลังหยุดเติบโตเนี่ยเราจะรู้สึกได้ครับ เราจะนึกได้ เราจะรู้สึกผิดเล็กน้อยอะไรประมาณนี้ เพราะว่าแบบ มันขัดกับธรรมชาติ มันขัดกับสิ่งที่เราถูกสร้างมาให้ทำนะฮะ แต่พอถึงเวลาลุกขึ้นมาพัฒนาตัวเอง หรือว่ามาหาความรู้ใหม่เนี่ย ฝึกทักษะใหม่ๆ มันก็รู้สึกยากอยู่ดีใช่ไหมฮะ การที่เราต้องมานั่งสร้างกิจวัตรใหม่ที่แตกต่างจากกิจวัตรเดิมที่เราเคยทำมา จากที่ไม่เคยออกกำลังกายเลยก็ต้องมาออก ไม่เคยอ่านหนังสือก็ต้องมาอ่าน ไม่เคยเรียนพิเศษก็ต้องมาเรียนใช่ไหม การเริ่มต้นเนี่ย มันยากเสมอครับ แต่สิ่งที่ยากกว่าการเริ่มต้นคืออะไรรู้ไหม คือการอยู่กับมันให้ได้เนี่ยแหละครับ คุณอาจจะบอกว่าคุณเป็นคนขี้เบื่อทำอะไรได้ไม่นาน แต่เอาจริงมันอาจจะไม่ใช่แค่คุณหรอกครับ คุณไม่ใช่เคสพิเศษอะไรเลย ผมเชื่อว่าหลายคนก็เป็นกันทั้งนั้น เพราะสิ่งที่ยากกว่าการเริ่มต้นคือการทำมันต่อให้ได้เรื่อยๆนี่แหละครับ ทีนี้เราก็ลองมานั่งกันดูว่าไอ้การที่เราทำมันได้ไม่นานเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรใช่ไหม มันเป็นเพราะเราเป็นคนขี้เบื่อจริงๆเหรอ หรือว่ามันมีสาเหตุอื่น จริงๆเราอาจจะไม่ได้เป็นคนขี้เบื่อก็ได้ครับ แต่ว่าไอ้สิ่งที่ทำเนี่ยมันไม่ใช่ หรือว่าเรากำลังพัฒนาตัวเองแบบผิดวิธี เรากำลังใช้วิธีที่ผิด เราก็เลยเบื่อ เพราะว่าพอเรามองไปรอบๆตัวในสมัยนี้เนี่ย เราจะเห็นคนพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมครับ เห็นคนนู้นคนนี้เขาก็มีกิจกรรมมีอะไรทำตลอด และส่วนมากก็จะเป็นวิธีการที่คล้ายๆกัน อย่างเช่นการไปซื้อคอร์สออนไลน์ ไปอ่านหนังสือเนาะ ไปฟังพอดแคสต์ ออกกำลังกาย เข้าคลาส เข้าเวิร์กช็อปต่างๆ เราเห็นเราก็รู้สึกแบบ คนอื่นเขาทำกันว่ะ เราก็เลยต้องไปหามาทำบ้างใช่ไหม แต่พอเราไปทำแล้วเราก็รู้สึกว่าเราทำได้ไม่นาน ในขณะที่คนอื่นเขาทำกันได้ เราก็เลยเข้าใจว่า อ๋อ เราน่าจะเป็นคนขี้เบื่อ เราทำไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ย แต่เอาจริงมันอาจจะไม่ใช่เพราะเราเป็นคนขี้เบื่อก็ได้ครับ แต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าวิธีที่คนอื่นเขาใช้กันเนี่ย มันไม่เหมาะกับเรา พอเราไปทำตามสังคมเนี่ยมันก็เลยไม่ work และทีนี้เราต้องทำยังไงถึงจะแก้ปัญหานี้ได้ลองมาฟังวิธีนี้กันครับวิธีนี้เนี่ยผมได้มาจากการฟัง Mission to the Moon นะครับที่ผมฟังอยู่ทุกเช้าแล้วคุณแท็บเนี่ยเขาก็เคยพูดอะไรเกี่ยวกับปัญหานี้อยู่เหมือนกันครับเขาบอกว่าวิธีแก้ปัญหาเนี่ยมี3ขั้นตอนด้วยกันนะครับ1เลยคือเราต้องหาเป้าหมายให้เจอ เราต้องรู้ว่าเราทำไปเพื่ออะไรเราพัฒนาตัวเองไปเพื่ออะไร เราต้องมีเป้าหมายก่อนนะครับ จะทำอะไรจะทำไปเพื่ออะไรถ้าเราแค่อยากลงคอร์สออนไลน์อยากออกกำลังกายอยากเขียนหนังสือ แค่เพราะเห็นคนอื่นเขาทำกันเนี่ย ช่วงนี้เห็นคนเรียนเยอะเลยก็เลยเรียนเห็นเพื่อนลง IG ออกกำลังกายบ่อยๆก็เลยออก เนี่ยครับการทำแบบนี้มันมีแนวโน้มสูงมากว่าคุณจะล้มเลิกกลางคันครับ เพราะเราไม่มีแรงจูงใจในการทำมันใช่ไหม มันก็ไม่แปลกที่เราจะทำได้ไม่นาน เราต้องหาเป้าหมายให้ตัวเองให้ได้ครับเราต้องตั้งเป้าหมายว่าเราจะทำอะไรและทำไปเพื่ออะไร ยกตัวอย่างในเคสของผมเองเนี่ยผมตั้งเป้าว่า ผมอยากฝึกทักษะการเขียนและก็อยากถ่ายทอดเรื่องที่ผมสนใจให้คนอื่น มันก็เลยกลายเป็นจุดเริ่มต้นของเพจเนี่ยครับแล้วก็ช่อง YouTube นี้คือผมตั้งใจไว้ว่าผมจะเขียนบทความทุกวันให้ได้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วผมทำไปเพื่ออะไรก็อย่างที่บอกครับเพื่อฝึกทักษะการเขียนการอ่านแล้วก็เพื่อถ่ายทอดสิ่งที่สนใจ เนี่ยครับคือเราต้องตั้งเป้าหมายก่อนแล้วเรารู้ว่าเราจะพัฒนาตัวเองไปเพื่ออะไรไอ้ skill ที่เราอยากได้เนี่ยเราจะเอาไปทำอะไรนะแล้วแรงมันจะเริ่มมาเองครับ ขั้นตอนที่2ครับขั้น2คือเราต้องรู้ว่าเราชอบแบบไหน เราต้องรู้ตัวเองครับว่าเราชอบวิธีการพัฒนาตัวเองแบบไหนแนวทางที่เราชอบใช้เป็นแบบไหน บางทีการทำตามคนอื่นเนี่ยเห็นว่าคนเขาทำกันและเราทำตามไม่ได้เนี่ย มันอาจจะไม่ใช่เพราะว่าเราขี้เบื่อแต่เป็นเพราะว่ามันไม่ใช่วิธีที่เราถนัดก็ได้ครับ เราอาจจะเห็นคนเรียนออนไลน์กันเต็มไปหมดเลย และเราทำตามไม่ได้เพราะว่าเราชอบเรียนแบบออฟไลน์ใช่ไหม หรือว่าเราเห็นคนดูคลิปออกกำลังกายใน YouTube แล้วก็เล่นตามหรือว่าเห็นคนไปเข้าฟิตเนสแล้วก็ออกกำลังกายเราก็เลยทำตาม แต่พอเราทำไปเนี่ยเราก็ทำได้ไม่นานเพราะว่าเรารู้ว่าเราเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายกลางแจ้งชอบออกข้างนอก พอทำเราก็เลยทำไม่ไหวแล้วก็เข้าใจว่าเราขี้เบื่อที่จริงมันไม่อาจจะไม่ใช่ก็ได้อาจจะเป็นเพราะว่าอย่างนี้แหละวิธีการมันไม่ถูกต้องใช่ไหมวิธีการมันไม่ใช่วิธีของเรา เพราะฉะนั้นเราต้องรู้ตัวเองก่อนครับ เราต้องรู้ว่าเราชอบแบบไหนเราต้องรู้ว่าเราชอบแนวทางในการพัฒนาแบบไหน ถ้าเราไปเลือกใช้วิธีที่ผิดไปเลือกใช้วิธีที่ไม่ถนัดเนี่ย เราก็จะทำได้ไม่นานครับ ขั้นที่3ครับขั้นตอนสุดท้ายคือค่อยๆครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป หลายคนเนี่ยพออยู่ในช่วงแรกก็จะกำลังแบบมีไฟมี passion ใช่ไหมก็ทุ่มไปซะเต็มที่เลยโหเรียนหนักมากออกกำลังกายหนักมากอ่านหนังสือเยอะมาก ผ่านไปได้แป๊บเดียวก็เลิกแหละใช่ไหม เพราะว่ามันไม่ใช่วิธีที่ healthy ครับมันเป็นวิธีที่ไม่ดีต่อเรา วิธีที่ดีที่สุดคือการสร้างวินัยครับคุณทำไม่ต้องเยอะแต่คุณต้องมีวินัยกับมัน สังเกตไหมครับถ้าเราเรียนออนไลน์แล้วเราดูคลิปสัก2ชั่วโมงเนี่ยคลิปถ้าอาจารย์ลงคลิปยาว2ชั่วโมงคลิปเดียวเนี่ย เราเรียนไม่รู้เรื่องนะเอาจริงผมเนี่ยคนหนึ่งคลิปยาวเนี่ยเรียนไม่รู้เรื่องนะแต่ถ้าคลิปละ 15-20 นาทีเนี่ยมันกำลังดีเลยมันกำลังนั่งฟังสบายๆจดตามตั้งใจฟังกำลังเป็นช่วงที่แบบเราโฟกัสได้เต็มที่พอดี 15-20 นาทีเกินไปกว่านี้เนี่ยเริ่มจะหลุดโฟกัสแล้วใช่ไหม เพราะฉะนั้น ก็เหมือนกันครับเราต้องอย่าหักโหมเกินไปเราต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป เราอยากอ่านหนังสือก็เริ่มอ่านสักวันละ 10-20 หน้าก็พอใช่ไหมอยากออกกำลังกายก็สัก 10-20 นาทีต่อวันก่อนแล้วค่อยๆเพิ่มไป ค่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆจนแบบตอนที่เราเก่งขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ค่อยๆเพิ่มไปอย่าหักโหมครับ ถ้าเราหักโหมเนี่ยเราอาจจะหมดไฟก่อนแล้วก็เลิกกลางทางได้นะฮะเพราะฉะนั้นค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีที่สุด นะครับเท่านี้เลยครับวิธีง่ายๆ3อย่างเราลองมาทบทวนกันอีกรอบนะครับ1คือต้องมีเป้าหมาย2คือรู้ว่าเราถนัดแบบไหน3คือค่อยๆเป็นค่อยๆไปนี่แหละครับ ถ้าเราทำตามทั้ง3ข้อนี้ได้เราจะค้นพบว่าจริงๆแล้วเราอาจจะไม่ได้เป็นคนขี้เบื่อก็ได้ครับ แค่เราพัฒนาตัวเองอย่างผิดวิธีอยู่และพอเราเจอวิธีที่ใช่แล้วเนี่ยเราก็จะไม่ล้มเลิกกลางคันอีกต่อไป ฟังเรื่องนี้เราได้ข้อคิดอะไรชอบส่วนไหนของคลิปนี้นะครับก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับอย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้คนรอบข้างได้ดูถ้าเกิดใครเพิ่งเคยมาฟังแล้วก็ชอบเนื้อหาเกี่ยวกับความสำเร็จเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเอง ก็กดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยครับ Fusion Podcast จะมีคลิปใหม่มาลงนะครับทุกวันอังคารและพฤหัสเวลา 8:00 น.ส่วนใน Facebook เนี่ยจะมีบทความมาให้อ่านกันทุกวันนะครับ ผมแน็กนะครับไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ